ไปอ่านข่าวใน Facebook มานะครับ กลุ่มแบ่งปันความรู้ IT มีท่านหนึ่งแนะนำข้อมูลดีมากเลยก็คือ
ส่งเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้ว คุณแบ่งปันความรู้ไอทีคุณที่3สารพัดเรื่องไอที3ชั่วโมงที่แล้วกลุ่มส่วนตัววิธีล้างฟีด TikTok บนมือถือ Android และ iPhone หากเลื่อนดูวิดีโอแต่เจอเนื้อหาที่ไม่ตรงใจสักทีเราสามารถรีเฟรชหน้าฟีดให้ระบบแนะนำคอนเทนต์ใหม่ทั้งหมดเสมือนผู้ใช้ใหม่ที่สมัครเข้ามาเล่นครั้งแรกขั้นตอนหลังมือมีนิ้วชี้ชี้ลงโกลอนเปิดแอป TikTok เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์โกลอนแตะเมนู3ขีดด้านบนโกลอนแตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวโกลอนแตะค่ากำหนดเนื้อหามากกว่ารีเฟรชฟีดสำหรับคุณโกลอนแตะดำเนินการต่อกดปุ่มรีเฟรชบางครั้งระบบอาจให้เลือกเหตุผลหนึ่งข้อหรือใส่รายละเอียดเพิ่มเติมว่าทำไมเราต้องการ refresh feed สำหรับผู้ใช้งานที่เข้ามา refresh feed TikTok ครั้งแรกตรงปุ่มดำเนินการจะเปลี่ยนเป็นปุ่มเริ่มต้นถ้าเคยล้างฟีดไปแล้วตรงเมนู refresh feed สำหรับคุณจะขึ้นโน้ตฐานะรอดำเนินการ #คุณที่3 #TikTok
โอเคก็เป็นน่าจะเป็นเหมือนคนที่มาเขียนให้ข้อมูลนะครับแต่สำหรับพวกเราเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone แล้วก็ Talkback บน Android เอ๊ะจะ refresh feed ของ TikTok เพราะว่าบางครั้งเวลาตอนที่เราสมัคร TikTok ครั้งแรกเขาก็จะให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราชอบหมวดนี้หมวดนี้หมวดนี้แต่พอใช้ไปเรื่อยๆรู้สึกมันไม่ตรงใจแล้วเราอยากจะเริ่มต้นใหม่อ่ะแต่ก็มันจะต้องไปตรงไหนเขาก็แนะนำอย่างเงี้ยผมก็เลยนะครับวันนี้มาทำเป็นสื่อเสียงเริ่มต้นผมขออนุญาตบน iPhone ก่อนนะครับจะทำตามที่เขาแนะนำ
ดอกโทรศัพท์
ก็จะมาลองด้วยแล้วกัน
แต่2ครั้งเพื่อเปิดหน้าที่1จาก7 3หน้าที่2หน้าที่3 จาก 7 TikTok แต่2ครั้งเพื่อเปิด
เราก็หาแอปพลิเคชัน TikTok นะครับสื่อนี้อย่างที่บอกนะครับทำเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางเริ่มต้นที่ iPhone แต่คลิปนี้ยาวเลยนะครับ Android ด้วยหยิบ iPhone ขึ้นมาแล้วถ้าใครเล่น TikTok อยู่แล้วรู้สึกว่าฟีดของคุณใน TikTok มันไม่โอเคแต่ถ้าใครโอเคแล้วอย่าไปกดนะเพราะมันจะเริ่มต้นให้คุณเลือกใหม่เลยแต่ผมคงจะพาไปไม่สุดนะครับ
มาที่ TikTok แต่2ครั้งเพื่อเปิด
TikTok เปิดเข้าแอป TikTok
รายการแท็บโปรไฟล์ปุ่ม
แล้วก็ให้แตะด้านล่างขวามือสุดนะครับ
ค้นหาเพื่อนปุ่ม โปรไฟล์ปุ่ม
ที่แท็บโปรไฟล์เนี่ยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งด้านล่างแท็บโปรไฟล์เราต้องเลือกที่แท็บนี้ก่อนนะครับหรือใช้4นิ้วแตะครึ่งล่างก็จะเป็นเนี่ยโปรไฟล์หลังจากนั้นครับเขาบอกให้ไปหาเมนูโปรไฟล์ของเราผมแนะนำให้ไปแตะอยู่ที่แบตเตอรี่ด้านบนขวามือสุด
โปรไฟล์ พลังงานแบตเตอรี่ 98% ไม่ได้ชาร์จอยู่รายการบนแบ่งฐานะ
แล้วก็ลูบนิ้วลงมานิดนึงลูบนิ้วลงมานิดนึง
ใช้3 นิ้วปัดลงเพื่อให้กับเมนูปุ่ม
เนี่ย
พลังงานแบตเตอรี่ 98% ไม่ได้ชาร์จอยู่รายการบนแบ่งฐานะ
พอ เจอแบตเตอรี่ใช่ไหมครับลูบนิ้วลงมานิดนึง
ใช้3 นิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้นเมนูปุ่ม
จะเจอเมนูปุ่มถ้าเราปัดซ้าย
แชร์ปุ่ม
จะมีแชร์ปัดซ้าย
โปรไฟล์เราอยู่ยอดการดูโปรไฟล์99ครับแชร์ปุ่ม
Profile View นะครับปัดขวามาเป็นแชร์ปัดขวามาอีกทีก็
เมนูปุ่ม
เมนูให้กดเข้าตรงนี้นะครับที่เขาบอกจุด3จุดก็ตัว voice over อ่านว่าเมนูนะครับอยู่ใต้แบตเตอรี่เลยนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป แล้วเขาบอกให้เราไปหาการตั้งค่านะครับเดี๋ยวเราก็1นิ้วปัดขวามา
Tiktok Studio New Update มุมมองชี้ Tiktok Studio ยอดคงเหลือชุดธุรกิจรหัส QR การตั้งค่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวปุ่ม
นี่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับเจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
คนตาบอดตาใสใส่ใจ
อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดโปรไฟล์ผมเนาะแล้วเราก็1นิ้วปัดขวามา
การควบคุมผู้ชมโฆษณาปุ่มเล่นปุ่ม
1นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆเขาบอกให้ไปหาอะไรนะครับ
ภาษาปุ่ม จอแสดงผลปุ่มเวลาหน้าจอปุ่มแนะนำโดยผู้ปกครองการเข้าถึงปุ่ม cache และข้อมูลเซ็ตวิดีโอออฟไลน์เพิ่มพื้นที่ว่างฟีเจอร์ประหยัดอินเทอร์เน็ตการสนับสนุนและรายงานปัญหาการสนับสนุนปุ่มข้อกำหนดและนโยบายการเข้าสู่ระบบหัวสลับบัญชีปุ่มออกจากระบบปุ่ม B41 1 B41 ออกจากสลับการเข้าข้อกำหนดการสนับสนุนรายงานการสนับสนุนฟีเจอร์เพิ่มพื้นที่ว่างวิดีโอออฟ
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอครับเนี่ย
cache และข้อการเข้าถึงแนะนำโดยผู้ปกเวลาหน้าจอปุ่มจอแสดงผลปุ่มภาษาปุ่มเล่นปุ่มโฆษณาการควบคุมผู้ชมค่ากำหนดเนื้อหาปุ่ม
หาไม่เจอครับเพื่อนๆ ขออภัยเลยไปครับเนี่ย ผมเองขนาดผมเข้ามาแล้วรอบนึงผมก็ยังเลยเลยนะครับคือถ้าปัดไปจนเจอล้างแคสเนี่ย
การควบคุมโฆษณาเล่นปุ่มภาษาจอแสดงผลปุ่ม
ทั้งภาษาจอแสดงผลเนี่ย
เวลาหน้าจอแนะนำโดยผู้ปกครองการเข้าถึงปุ่ม
เนี่ยครับ
cache และข้อมูล cellular หัวข้อ
เนี่ยแคสและข้อมูลตรงนี้มาล้าง cache ได้ด้วยหรือเปล่าเนาะคือแสดงว่าเลยและให้1นิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
การเข้าแนะนำโดยเวลาหน้าจอแสดงภาษาเล่นปุ่ม
เมื่อกี้มันเลยเนาะ
โฆษณาการควบคุมค่ากำหนดเนื้อหาปุ่ม
ค่ากำหนดเนื้อหาตรงนี้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปแต่ถ้าก่อนค่ากำหนดเนื้อหาเป็นอะไรเนี่ย
ศูนย์กิจกรรมปุ่ม
ศูนย์กิจกรรม
ค่ากำหนดเนื้อหาปุ่ม
ปัดขวามาที่ค่ากำหนดเนื้อหาแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
คลิกกลับปุ่ม
เมื่อกี้ก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมมันไม่เจอเนาะปกติปัดไม่กี่ครั้งเจอแล้วพอเข้ามาแล้ว1นิ้วปัดขวามา
ค่ากำหนดเนื้อกรองคำสำคัญโหมดการจำกัดจากการหัวข้อ refresh ที่สำหรับคุณปุ่มจากการ
ปัดขวามาเรื่อยๆนี่
refresh ที่สำหรับคุณปุ่มแต่สองครั้งเพื่อเปิดจากการ
refresh
refresh ที่สำหรับคุณปุ่ม
feed สำหรับคุณนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ถ้าคุณคิดว่าฟีดใน TikTok เวลาที่คุณถ่าย TikTok ดู TikTok แล้วหรือฟัง TikTok แล้วไม่โอเคไม่ชอบอยากจะให้กลับเขากลับเป็น ค่าตั้งต้นเพื่อที่เราจะได้เลือกเลยเนี่ยก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่
refresh ที่สำหรับคุณปุ่มแต่สองครั้งเพื่อเปิด
refresh feed สำหรับคุณ1นิ้วแตะ2ครั้ง
กำลัง refresh ที่ของคุณ
เขากำลัง refresh แล้วเราก็ปัดขวามา
ภาพ refresh ที่ของหนึ่งเราจะแสดงวิหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เป็นรายละเอียดของเขานะ
เราจะแสดงวิดีโอยอดนิยมที่คุณอาจไม่เคยเห็นชั่วคราว
ปัดขวามาอย่างเงี้ย
2 รับชมถูกใจแสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอเพื่อให้เราสามารถเรียนรู้ความชอบของคุณ
2 เขาก็เหมือนจะเริ่มต้นใหม่เลยเพื่อให้เขาประมวลผลว่าเรากดถูกใจคลิปไหนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือแสดงความเห็นคลิปไหนเยอะเขาก็จะได้ประมวลว่าเราชอบแบบไหน
3. เมื่อ refresh แล้วฟีดของคุณควรมีการปรับแต่งมากขึ้น
นี่ครับ
เริ่มต้นปุ่ม
ถ้าใครยังไม่เคยมา refresh เลยก็จะเป็นคำว่าเริ่มต้นแต่ถ้าใคร เคยทำไปแล้วก็จะมีปุ่มที่ชื่อว่าดำเนินการต่อใช่ไหมประมาณนั้นนะที่เมื่อกี้เขาบอกแต่ถ้ากดไปแล้วถ้าบางคนอาจจะมีการถามเหตุผลก็ตอบเหตุผลไปนะครับผมเอง พามาถึงแค่นี้นะเพราะผมจะไม่รีเฟรชของผมนะครับ
แถบสลับแอป Messenger ทำงานอยู่กำลังปิดเมส
เดี๋ยวขออนุญาตปิด
TikTok
ก็ผมยังหาย้อนออกไม่ถูกก็ปิดแอป Tiktok ออกไปนะครับกรณีที่ใครให้อยากมาเรียนรู้แต่สำหรับ Android นะเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกเพื่อเข้ามาที่ Android
15:48 นอนหนูปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว Pixel Launcher คำแนะนำ
แล้วก็หาแอป Tiktok ก่อนนะครับอันนี้
Multi TTS อยู่ใน TikTok
เจอแล้ว
ทีวี TikTok
คุณก็หยิบ Android ของคุณขึ้นมาผมใช้ Talkback นะครับก็1นิ้วแตะ2ครั้งเปิดแอป Tiktok นะครับเช่นเดียวกันครับขวามือล่างสุดจะมีแท็บต่างๆด้านล่างตั้งแต่ซ้ายมาขวาจะมีแท็บต่างๆย่าจะไปไหน
ย่าจะไปไหน
TikTok
เดี๋ยวนะครับ
งั้นหนูไปด้วย
ไปทำไม
เนี่ยบางทีมัน
หนูจะไปซื้อยาฆ่าหญ้า
โอ้ย
โปรไฟล์แท็บ5จาก 5อยู่ในรายการ5 รายการหน้าต่าง
อย่า ไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าหอหีบยอผู้หญิงไม่โทร
หนูจะไปซื้อยาฆ่าหญ้า
หลวงพ่อโปรไฟล์
เราก็มาที่แท็บโปรไฟล์5จาก5ขวามือล่างสุดนะครับ
5จาก 5
งั้นหนูไปด้วย
1นิ้วแตะ2ครั้ง
โปรไฟล์โคดเลือกแล้วโปรไฟล์แท็บ5จาก5
ที่แท็บโปรไฟล์เหมือนกันนะครับบน Android ก็เหมือนกันแต่ถ้าใครมีเชิญขึ้นมาอย่าลืมกดเข้าไปแล้ว back ออกมานะครับทั้ง iPhone และ Android เลย เมื่อเรากดไปที่แท็บโปรไฟล์ด้านล่างขวามือสุดแล้วกดเข้ามาแล้วเหมือนกันครับ ขวามือบนสุดให้แตะไปหาแบตเตอรี่ใช่ไหม
แบตเตอรี่ 93% หน้าต่างอินเทอร์เฟซผู้ใช้ของระบบแชร์รูปภาพหน้าเมนูโปรไฟล์
แล้วก็ลูบนิ้วลงมานิดนึง อ้าวไม่ใช่ อันนี้ถ้าคุณขวาไม่สุดเนี่ยคุณจะเจอ
แชร์รูปภาพเมนูโปรไฟล์
แชร์ แต่ถ้าขวาสุดเขาจะบอกว่าเมนูโปรไฟล์นะครับใต้แบตเตอรี่ขวามือบนสุดแล้วลูบลงมาจะเจอแชร์หรือเจอเมนูโปรไฟล์เนี่ยคุณคราวนี้คุณปรับลองปัดซ้าย
แชร์รูปภาพ
เนี่ยปัดซ้าย
ยอดการดูโปรไฟล์ปุ่ม 99
เนี่ยยอดการดูโปรไฟล์ก็คือ profile view เหมือนกับในส่วนของ iPhone เลย
แชร์รูปภาพ
ปัดขวามาแชร์ปัดขวามา
เมนูโปรไฟล์ปุ่ม
เมนูโปรไฟล์ปัดขวามา
หน้าหลักแท็บ1จาก 5อยู่ในรายการ
เนี่ยหน้าหลัก ปัดซ้ายมา
เมนูโปรไฟล์ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เจอคำว่าเมนูโปรไฟล์แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเหมือนกันครับ
เครื่องมือครีเอเตอร์ TikTok Studio
ก็จะเข้ามาที่เครื่องมือ Creator เราก็1นิ้วปัดขวามา
ยอดคงเหลือปุ่มชุดธุรกิจ
เดี๋ยวนะครับ
รหัส QR การตั้งค่าและ
เหมือนกันครับเนี่ย
รหัสการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว
เราก็มาหาเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเหมือนกันเลยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
TikTok TikTok ไม่มีป้ายกำกับ
พอเข้ามาแล้วก็ปัดขวามาด้วย1นิ้ว
กลับไปที่หน้าจอก่อนหน้า
ขวามา
การตั้งค่าและความบัญชีส่วนบัญชี
1 นิ้วขวามา ขวามา 1นิ้วปัดขวามา
ความเป็นส่วนตัว
ขวามา
ความปลอดภัยและ
ขวามา
การวิเคราะห์
ขวามา
แชร์โปรไฟล์
1นิ้วขวามา
เนื้อหาและจอแสดงผล
ขวามา
การแจ้งเตือน
ขวามาอีก
ไลฟ์
ขวามาอีก
ศูนย์กิจกรรม
ขวามาอีก
ค่ากำหนดเนื้อหา
นี่นะครับเหมือนกันเลยอยู่ต่อจากศูนย์กิจกรรมก็คือ
ศูนย์กิจกรรม
แล้วเราปัดขวามา
ค่ากำหนดเนื้อหา
ค่ากำหนดเนื้อหาตัวนี้แหละครับเจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
TikTok กลับไปที่หน้าจอก่อนหน้าปุ่มไม่อยู่ในรายการ
พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็ต้องไปหา refresh feed สำหรับคุณใช่ไหมครับเราก็ลอง1นิ้วปัดขวา
กำหนดเนื้อหากรองคำสำคัญปุ่มโหมดการจำกัดปุ่ม
1นิ้วปัดขวา 1นิ้วปัดขวา
จัดการหัวข้อปุ่ม
ปัด1นิ้วปัดขวา
refresh ที่สำหรับคุณปุ่ม
นี่ครับ refresh feed สำหรับคุณ เราก็เจอเมนูนี้แล้ว
จัดการ refresh ที่สำหรับคุณปุ่ม
refresh feed สำหรับคุณก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
TikTok
แต่ตรงเนี้ยแนะนำว่าต้องอาศัยการลูบการแตะแล้วอย่างเช่นถ้าผมลูบไปตรงกลางหน้าจอ เนี่ยเขาไม่ค่อยยอมเนี่ย
ต้องการการเริ่มต้นแบบใหม่หมดใช่ไหม
ต้องการการเนี่ยต้องลูบนะลูบบนหน้าจอเนี่ยลูบขึ้นลูบลง
เราจะแสดงวิดีโอยอดนิยมในการเริ่มต้นฟีดใหม่ของคุณ
เขาปัดไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อนๆ
ยิ่งคุณให้การโต้ตอบมากเท่าไหร่ฟีดของคุณก็จะยิ่งมีความเฉพาะตัวมากขึ้นเท่านั้นรวมถึงโฆษณาบนแบบด้วยหากเกี่ยวข้อง
อันนี้ถ้าคุณต้องการเริ่มนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะยืนยันว่าจะ refresh feed สำหรับคุณเนี่ยแตะที่ปุ่มหน้าหลัก หน้าหลักกลับภาพรวมข้างล่างเนี่ย
ภาพรวมหน้าแรกปุ่ม
แตะที่ปุ่มหน้าหลักหรือหน้าแรกข้างล่างแล้วลูบนิ้วขึ้นนิดนึง
ดำเนินการต่อบัตเทิล
เนี่ย ดำเนินการต่อ button อันนี้ของผมไม่ได้เป็นคำว่าเริ่มต้นนะฮะ Android เป็นคำว่าดำเนินการต่อ button เลย ผมพามาถึงแค่นี้เนาะต้องใช้วิธีการลูบใช้เทคนิคแบบนี้เนาะก็
TikTok
เดี๋ยวเรา home ออกมาก่อนนะครับ
หน้าแรก ปิดหน้าจอเสียงเรียกเข้าแบบปิดเสียง
ก็ เป็นข้อมูลที่เพื่อนสมาชิกให้ ความรู้กันในกลุ่มซึ่งเป็นตัวอักษรแต่ว่าผมเองก็มาพาว่า ถ้าเราใช้ Android ด้วยการใช้ Talkback รวมถึงการใช้ VoiceOver ด้วยการใช้ไปให้บน iPhone เนี่ย การ navigate ไปแบบไหนมันจะง่ายแล้ว มันอ่านว่าจุด3จุดเหมือนกันไหมของเราอ่านว่าเมนูโปรไฟล์อย่างเงี้ยมันอาจจะเหมือนกันบางส่วนและไม่เหมือนกันบางส่วนหรือบางทีบางส่วนอย่างเช่น Talkback เมื่อกี้เราใช้ปัดซ้ายปัดขวาอาจจะไป navigate ไปไม่ถึงปุ่มดำเนินการต่อต้องใช้วิธีการแตะไปที่ปุ่มหน้าแรกหน้าหลักข้างล่างแล้วลูบขึ้นมานิดนึงประมาณไม่ถึงข้อนิ้วก็จะเจอปุ่มดำเนินการต่อก็ สามารถที่จะเข้าถึงได้เช่นเดียวกันแต่อาจจะต้องมีเทคนิคสำหรับพวกเรา คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน Talkback แล้วก็ VoiceOver นะครับ ซึ่ง ผมเองก็จะมาขอแนะนำ วิธีการของพวกเราไปด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าฟีดของคุณมันโดนใจอยู่แล้วไม่ต้องกด refresh feed สำหรับคุณใน TikTok นะครับแต่ถ้าฟีดของคุณหรือเวลาที่คุณไถ TikTok เนี่ยแล้ววิดีโอมันไม่โดนใจก็ลองมา refresh feed สำหรับคุณใน TikTok กันได้บริการหมอคอม1414มาร่วมกันแบ่งปันและแชร์ความรู้ นำเอาประสบการณ์เท่าที่ผมมีมาแบ่งปันกันนะครับ ผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ถ้ารู้สึกว่าถูกใจแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันบอกต่อความรู้ดีๆว่ามีที่บริการหมอคอม1414 Plus ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นที่สายด่วนข่าวสารความรู้1414 แอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับผมทั้ง iPhone แล้วก็ Android รวมถึงช่องทาง YouTube Channel หมอคอม1414แล้วก็ช่อง 1414 Plus รวมถึง Facebook Fanpage 1414 Plus แล้วก็มีช่อง TikTok ของทาง 1414 แล้วด้วยเนาะแล้วก็หมอคอม 1414 ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ความรู้ด้านไอทีอาจจะลงในนี้น้อยหน่อยนะครับถ้าเป็น Tiktok โอ้ติดคอแล้วโอเคลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณที่ติดตามกันครับสวัสดีครับผม